เอาเลย
โอเคโอเค
อย่าพึ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยวนี้สเกลมันแค่ไปใกล้ๆมันจุดมันก็ขึ้นแล้วเหรอ
หมดเต้
สองตัวพี่
ดักอยู่พี่โฟ
เฮ้ยโอ้โห ฝั่งนี้ซ้าย
เจ็บแล้วพี่
หมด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 
สวยครับ
ซ้ายขวา ซ้ายขวา โอ้โหลืมดูตัวนั้น
ซ้ายขวา
Airdrop incoming.
ไม่คือพี่ก๊อฟเขาตั้งใจให้เราตายไงพี่แล้วเขาก็จะมารูทของไง
เอ๊ะ ผมยิงอยู่ข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวจริง เฮ้ยโดนระเบิดใส่
ปาระเบิดมาอยู่แถวนี้แหละ
มาอยู่บนหัวผมเนี่ยลงมาตรงผมแล้ว นี่ผมโดนระเบิดใส่นี่นี่นี่ นี่นี่หน้าผม
ที่หนีอยู่ล่าง
ไอพี่โน่น
ผมมีตัวนึง
ทนายยิงไหม
โอ้ยระเบิดระเบิด
เขาอยู่นี่พี่เขาอยู่ตรงคอนเนอร์แดงพี่
อยู่หน้านะหมี
ซ้าย
Flashbang grenade.
มีสองตัวนะหมี
อย่าทับครับอย่า
ข้างขวาข้างขวา
อย่าทับตายดิ
แต่ว่าปลอด
ไม่ใช่นี่หว่า
ลูบู จะขับสิบล้อชนฉันเหรอ จับนี่จับสิ จับจับ
เฮ้ยบนเขาอะพี่บนเขาไม่รักอ่ะ เฮ้ยสไลด์
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวดาวดาวหมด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 
เออโอ้โหดีนะเลือดผมหมด เลือดผมหมดพอดีเลยโอ้โหดีนะพี่ก๊อฟมาชนพอดีเลย
ดาวดาวนะก็ยังดาวอยู่นะ
เอานี่เลยวะพี่ตัว
หายทั้งลูกหายทั้งลูกหายทั้งลูก
ลูบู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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Airdrop has been delivered.
หมดแล้ว
หลังก่อนสับหลังก่อน เฮ้ยมีรถนะพี่น่าจะคนเมืองน่าจะคนนะ เอ้พี่
โอ้โหยืนเต็มคาราเบล
ตีระบูแล้วมั้งเนี่ย
ก็ไม่ต้อง นี่เขาสโมกว่ะพี่
ดีนะครับพี่ผมเก็บของรอ อ้าวยังดาวอีกเหรอ
ดาวอยู่นะ เล่นพยาบาล
เฮ้ย เกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วเข้าหน่อยเข้าหน่อย
มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะ
ระวังหมี
โอ้ยผม
อยู่เฉยอยู่เฉยหมี
ไม่ทันโทษที โอเคครับโอเค โทษทีครับโทษที
The last revived flight will arrive in
ยิงกดไว้ ยิงกดไว้
อีกสาม ตัวนะ
1 minute.
นี่กดอยู่เขาพี่
ออกสโนมา
มี
อีกนิดเดียวนั่นแหละ
ตาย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 
ตายว่ะ
นินจานินจาพี่ดึงสลิงมาแล้ว
เกาะแตกเกาะแตก
โอเค
อ้าวโดนระเบิดโดน
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยเขาโดนอยู่นะ
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
หมดตี้ มี snipe สองพี่ snipe สอง
ฝั่งไหนเอ่ย
ตีพี่โกหมดละเหลือตีหนึ่ง
The safe zone is collapsing.
หน้าพี่เลยพี่ หลังพี่ก๊อฟพี่
Drop.
ข้างหลังพี่ก๊อฟ
เตย
สองตัว
ข้างหลัง
เกาะแตกเกาะแตก
คนนะพี่คน
เฮ้ยส
เกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้ว
ไลด์สอง สไลด์สองอยู่ตรงหินนะ
สองมุมนะ
หมดตี้
Has been delivered.
ปืนโหลดไม่ต้องเล่นแล้วว่าเงี้ย <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วปืนโหลดอะ
อืม
The last five.
ปืนเอ๊ะนี่ไงเห็น อ้าว
นี่ไง
<laughs> นอนหมอบ
เฮ้ยนี่ตรงรถถังอ่ะ
ตายเลยไหม